เดินเดินผ่านน้ำครับ เดินเดินไม่ได้แล้วตอนนี้ ข้าวกล่องก็ขึ้นแบบนี้ครับผม แต่เราเดินผ่านน้ำปุ๊บหายเลย ผมเดินช้ามากแบบเนี้ย นอนก่อนไหม มาขึ้นลูกกระตามาครับ หิวครับ แดกให้หมดเลยอะ ไม่หายด้วยครับ เก็บเห็ดมาเพิ่มกันแล้วกัน เก็บเห็ดครับ โอ้ย ข้างในเป็นสระน้ำใช่ไหม น่าจะไม่ผิด แดกซะ ก็จะกินกันเยอะขนาดนี้นะ อืม คือเพิ่งว่ายน้ำมาเมื่อกี้ เดินออกมาก็ยังหิวอยู่นะครับ ผมไม่ทราบเจ้าจริงๆครับ ไฟที่ผมก่อไว้ครับ นี่ไงน้ำ หืม ทำอะไรได้เนี่ย ปิดได้ เพื่อ เดี๋ยวเดินผ่านน้ำดูครับ มันจะแดกได้ไหม อืม เกมนี้เล่นก็ต้องง่วงไปด้วยครับ ผมต้องใช้เวลาครับ ฉันเย็นมากเลย อ้าว แล้วไม่แดกเหรอเออ แล้วไม่กินเหรอ ไม่กินไงวะ โทษนะครับ control ก็ move run target open book jump swap to อ๋อ อ๋อ เนี่ย ตกเบ็ด ตกปลา อ่ะ แล้วก็เผาตรงนี้นะครับ แล้วตกเบ็ดด้วยครับ ผมว่าจะมีตัวอะไรกินนะนะ คือมันหิวไง แต่มันกินน้ำไม่ได้ ก๊อตหนึ่งฟิช เผาได้ไหม กินได้ลูกเดียวครับ น่าจะมีระบบคราฟนา คุกนี่ไง เนี่ยครับ คุกกิ้งฟิชครับ อ่า ได้เลยครับผม โอ้โห ต้องแช่ไปครับ เดี๋ยว เดี๋ยวหนาวครับ แช่ไฟไว้ แต่เรื่องน้ำนี่ผมไม่รู้จริงๆครับ แต่เรื่องน้ำนี่ผมไม่รู้จริงๆครับ ไปหามาจากไหน ต้องหาจากไหน คุก คุก อีท แดกแล้ว แดกอีก เออ กูไม่ทราบว่าจะหาน้ำมาจากไหน มันเป็นสัญลักษณ์น้ำอ่ะ ว่าเดี๋ยวขอนอนนอนตรงนี้ก่อนนะ แล้วมันก็แสงสีส้ม แสงสีส้ม มืดใช่ไหมตอนนี้ ตกปลาดีกว่าครับ ขึ้นมาอีกแล้วครับผมสำหรับ อ่า ความพยายามของน้ำครับ มี run ปุ่ม control toggle run open book jump swap to interface look ก็มีอยู่แค่เนี้ย เดี๋ยวก่อนนะ มันง่วงอีกแล้วเหรอ อันนี้เช้าแล้วเหรอวะ ตกปลาไม่ได้ด้วยครับ เย็นเย็น น้ำขึ้นมาถึงตรงนี้เลยเหรอ โอ้นี่ตกไปแล้วครับ ไม่รู้ว่าโอ้ทำไง อ่า ได้ปลาหนึ่งตัว อ๋อ ผมเห็นแล้วครับ เห็นเส้นน้ำละ อืม อ้าโอ้ยปลา ตกปลาครับวันนี้ ฝนตก ได้ดิก ได้แดกน้ำไหมเนี่ย ลองอ้าปากขึ้นข้างบนดิ เผื่อมันจะยกเลิกการหิวหน่อยนะ ก็คุกดิ เออ อืม สบายครับแบบนี้ ตกปลา สามกินอะไรวะ ไปไปไปเสียเวลา น้ำก็ช่างหัวพ่องเถอะ โอเค เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ part หน้าครับผม part นี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันครับ save มัน save ยังไงเนี่ยผม save ยังไง มอนเกมเนี้ย ออกไป exit เนาะหรือเข้าใหม่มัน save ไหม